แสุรวมชาวไทยให้มีความรู้รัสมัคคีเป็น่นแปลกันิ0ปีที่ผ่านมาประเทศไทยของเรานักวันดวตาำนอนทาแมจึงนับได้ทาลืมไปเพื่อวา